เอาละครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็ช่องวลอง47นะครับผมวันนี้ผมอยู่กับใครครับผม
สวัสดีครับผมฟารุเองครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft เวอร์ชัน1. เท่าไหร่นะเพื่อน 1.20.4 นะครับก็เป็นMinecraft
ใช่
เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับผมก็สำหรับคนที่รอดูคลิป GTA หรือว่า 5M นะครับก็ตอนนี้ก็ต้อง บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าอาจจะไม่ได้ลงแล้วนะครับเพราะว่าด้วยภาระหน้าที่ของผมนะครับถ้าผมต้องแบบเลิกเล่น 5M ไปนะครับผมโอเคก็ หลังจากนี้นะครับก็จะเป็นคลิป Minecraft นะครับเอาชีวิตรอดนะครับอาจจะแบบยาวๆเลยแล้วก็
ใช่เป็นซีรีส์เลย
หลังจากจบนี่เนี่ยก็มาลุ้นกันต่อนะครับว่าจะไปโผล่ Minecraft แบบไหนต่อนะครับผมโอเคครับก็
ใช่
วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเอาชีวิตรอดกันนะครับในเวอร์ชัน 1.20.4 นะครับโดยที่ วันนี้เรามีคุณฟารุกนะครับเป็นเพื่อนของผมเองนะครับในการ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไกด์ช่วยเอาชีวิตรอดใน ซีรีส์นี้นะครับผมโอเคครับก็ ถ้าไม่ให้การเสียเวลานะครับเราเริ่มเลยครับผมไปครับคุณฟุก
ไปะ ตัดไม้อันดับแรกคือตัดไม้แล้วครับผม let's go
ตัดไปเลยครับ
อุ้ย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 
เขาชื่ออะไรอ่ะ อ้า
แย่แล้วแย่แล้ว อุ้ยเกือบตายเฮียอุ้ยเกือบตาย
เอ้ ย ตกใจ
หยอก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 
โอ้โห
เธอเอานี่ไป
จะได้
เบอร์รี่อ่ะ
เขาให้อันนี้เขาให้อันนี้เขาให้อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้
เอาไว้ป้องกันตัว
เดินไปแป๊บนึง โอ้โหโอ้ตอนนี้หิวข้าวมากเดี๋ยวกินเบอร์
ครับ
นี่อยู่นี่อยู่นี่เธอยังไม่ได้ไปเลยเธอขอบคุณครับละ
รี่รอกัน
<chuckles> ก็ได้ยินเสียงจึ้งนึกว่า
โอเคครับทุกคน
ตัว
เดี๋ยวเราจะคาบเตาเผากันก่อนนะครับเพราะว่า เราต้องใช้เตาเผาเฮ้ยเสียงซอมบี้เธอ
อาหารอาหาร
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วปะนี่ไงเจอแล้วเรียบร้อย
ลงมาลงมาเลยลงมาเลย
อุ้ยเจอแล้วเว้ยเจอแล้วเว้ย
เราต้องกบดานก่อนเราต้องกบดานก่อนนะครับตอนนี้ว่า ค่อนข้างมืดนะครับแล้วก็มืดมากๆแล้วด้วยนะครับเฮ้ยฟุกข้างล่างมี dungeon
ใช่โหรอ
เอ้ย dungeon
ไอ้รถไฟนะ
ใช่ที่เขาบอกไงว่าเป็นใยแมงมุม
ใช่ใช่ที่ขุดเหมืองที่ขุดเหมือง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโชคดีนะเนี่ยเฮ้ย
นี่ เฮ้ย โชคดีจัดเลยครับผมว่าแล้วทำไมผมเหมือนได้ยินเสียงซอมบี้นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงซอมบี้
มี dungeon นั่นเอง
เธอหลังหลังหลังเอ้าฟุกนี่หว่า ตกใจ
นี่เดี๋ยวเราเอาโต๊ะคาวางนี่แล้วกันนี่ตรงนี้
เดี๋ยวกลับไปเอานี่ก่อนกลับไปเอาของที่คาไว้ก่อน
นี่ไงเดี๋ยวนะเราว่าเรา
ผมก็ว่าแล้วนะครับทำไมเรา
หาของกันไหม
ไอ้นี่นะครับเราเจอ dungeon นั่นเองนะครับผม
เดี๋ยวนะทำกล่องวางของแป๊บนี่ก็จะเก็บของ ที่เรามีอยู่ข้างล่างตรงนี้ ปึ๊บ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 
โอเค
ชิวชิวชิว
ก็ตอนนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับเราก็ทำการ
มันมาปะ
เผาไปเรื่อยๆก่อนนะครับ โอเค เขาคาบเนื้ออยู่นะแป๊บนึงเดี๋ยวเขาเอาเนื้อไปให้พวกเธอเขาคาบเอ้ยเขาย่างเนื้อผู้ผิด
ได้
อย่าเพิ่งไปนะเพื่อนๆนะรอก่อนนะในถ้ำมันน่ากลัวนะ เราไม่รู้ทางด้วยนะ
เฮ้ย กูเจอแมงมุมพิษอยู่ข้างหน้าระวังนะระวังระวังระวัง
ระวังระวังจะได้เป็นเหมือนในคลิปที่เขาแชร์อ่ะ
เอ อ
I am Spider-Man My Morales อะ
ระวังนะเว้ยนั่นน่ะอยู่ข้างหน้า
<laughs>
แม่งมีเป็นกรงเลย
I am Spider-Man
เดี๋ยวนะเดี๋ยวทำดาบขุดนี่กันนะขุดใยแมงมุมออกแป๊บนึง
โอเคกัน
เออเว้ยถ้าเกิดเรามีไอ้ที่ตัดขนแกะเรามาตัดใยได้นะมันจะได้เป็นใยเลยอะ
โอเคโอเค เฮ้ยข้างล่างมีเหล็กแต่ว่าเราจะโลภดีไหม เราโลภครับทุกคนเราโลภแน่นอน
ไหนเลขอ่ะอ๋อเจอ
<laughs> เราโลภอยู่แล้วครับผมระดับนี้แล้ว
อุ้ยตรงนี้ มีลาวาด้วยตรงนี้
ระดับนี้โลภแน่นอนครับไม่ต้องห่วงโลภแน่นอน
ไปเดี๋ยวเอาถ่านเอาทอดเอาไม้ไปเผื่อก่อนแป๊บนึง
มีของสู้ไม่มีของสู้ไม่รู้ครับแต่โลภเธอขุดทางตรงอย่างนั้นเดี๋ยวตกไปตาย
เอาเว้ย
ขุดไปขั้นบันได
เราไปเมืองดีกว่า Let's go
นี่ครับเราโลภอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงครับถามว่าโลภไหมโลภแน่นอนนะครับมาเธอขึ้นมา
เฮ้ยเจอ copper ตรงนี้ด้วย copper เก็บแป๊บนึง
เก็บเลย
copper copper copper
ก็ขุดตามมาก
เฮ้ยข้างล่างเว้ย creeper เฮ้ยขอทางหน่อยขอทางหน่อยเฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยกลัวกลัวกลัว
ขอทางขอทาง ขอทางหน่อยจ้า เมื่อกี้อะไรนะ
ไหนอะ
อยู่ข้างล่างเลยมี
กลัว
skeleton ด้วยนะ
โว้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 
เลือดน้อยอ่ะ
เอ้ยเอ้ากูตกไปล่างเอ้า ที่มากลัวกลัวกลัว
แล้วเขาขออาหารได้ไหม
เราประตูกัน
ได้ได้ได้อันนี้ไป
อุ้ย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 มันยิงมันยิงมามันยิงมันยิง
เฮ้ยต้องฆ่าต้องฆ่าก่อน
เบอร์รี่ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บแป๊บนึง
อืม
แอบก่อน
อืม อืมอืม
เฮ้ยมีทางต่อนะ
เลือดน้อยมาก
มีทางต่อนะตรงเนี้ย
เฮ้ยเพื่อนชิบหายแล้ว creeper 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 หายแล้วหาย
ช่วยถอยได้ไหม
เฮ้ย
แล้วหายแล้ว
มีทางต่อนะตรงเนี้ย
เราต้องทำธนูป่ะแบบ
เฮ้ยเฮ้ย
เธอ
ว่า
เจอ
ออกมาอย่าไปอย่าไป
ธนูแบบยิงระยะไกล
เฮ้ยเจอนี่ว่ะ
creeper creeper
สมบัติสมบัติเพื่อนเจอกล่องสมบัติตรงนี้
เดี๋ยวโดนระเบิดซวยนะไอ้พวกอยู่ไหนวะเพื่อน
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่สมบัติสมบัติ
มาแล้วมาแล้ว
นี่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 
อุ้ย
เอาเราเปิดกล่องพร้อมกันด้วย ไอ้กล่อง
มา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 
มี torch มี name tag แล้วก็
หนึ่งสองสามอุ้ยทอดทอด
redstone dust
เอาหมดเลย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 โลภโลภโลภเรามันต้องโลภอยู่แล้ว
หยิบเลยไม่ทัน <chuckles>
อ่ะ
เดี๋ยวดูทางก่อนแป๊บนึง
เอาบล็อกไว้วางเอาบล็อกไว้วาง
เหล็กตรงนี้
นี่แหละอันนี้แหละที่เขาตอบ
แล้วขึ้นมา
หุย หุย โอ้โหมึง
มา ว่าไงเพื่อน
ฮะ
หุยโคตรสวย
ใช่หรออะไรวะ
ใช่ ดูดิ
โอ้
ว้าวแม่งเป็นโคตรใหญ่รีบมารีบมาเร็ว
โห เดี๋ยวถ้าเกิดเรากด shift ค้างนะแล้วก็ยืดออกมาถ้าจะกลับเข้าไปกด shift ก่อนเฮ้ยสลามันเดอร์ปะเฮ้ยเธอ
อย่าปล่อย ไม่ใช่ อันคือหมึกเรืองแสงหมึกโกอะ
ไม่ใช่ตรงหมึกเนื้อแสงมีสีชมพูอ่ะนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
แอ็กซ์ลอโต
อุ้ย
เดี๋ยวนะ
สลามันเดอร์ปะ
ใช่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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวทำทางลงก่อนแป๊บนึง
ใช่ไหม อุ้ย
ลงลงแบบปลอดภัย
เยอะจัดเลย สมีเด็กด้วยไอ้เหี้ยโอ้ย
ไหวไหม
กูฆ่าสเกลก่อน
สู้ สู้อยู่สู้อยู่สู้อยู่ ตาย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  เอ้าเอ้าน่าตาย
นะโอ้ โอ้ย
เคลียร์มันดิ
เธอต้องตีเป็นจังหวะเธอต้องตีเป็นจังหวะ
ว้า เขาตีตัวหนึ่งอยู่อ่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเว้ย
ไปขุดเหล็กขุดเหล็กขุดเหล็กกัน
เอง
เราทำเราหลังเข้านะ
ป่วย ไปเถอะ
แฟนผมตายอีกแล้วครับทุกคน จะหลุดครับจะหลุด
เฮ้ยกูว่าตายเหมือนกันเนี่ยเลือดสองหัวใจเนี่ย
ต้อง เอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้า
ตุบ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 เลยเนี่ยนี่นี่นี่มีอยู่มีอยู่มีอยู่เดี๋ยว
เขาไม่มีข้าว
มีอยู่เหรอ
กีไปเรียกเอา
กินด้วยเมื่อกี้อะ
ไม่ทันหรอกเธอมีข้าวกินก็ตายเมื่อกี้เนี่ยเขาพูดเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวกูทำเตาเผาแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรา
ให้มันเยอะไง
ทำเสื้อเกราะกัน
อยู่ไหนอะ
ไฟให้แป๊บนึง โอ้เจอเพชรไหมน้องตรงนี้
ลุงพี่เจอเพชรแล้วเว้ย
อุ้ยเจอตัวเจอตัว
ใช่ใช่ มึงฆ่าก่อนเลยเดี๋ยวกูขุดทองแป๊บ
โอ้จะตายไปแป๊บนึงแป๊บนึง
กูโลภกูโลภ
ดีอ้ากูตาย
ว้าตัวแตก
กูตายกูตาย
ตัวแตก
แย่แล้วนาง
เอ้ย
แย่แล้วกูตาย
ว้า โอ้ยโอ้ย ตอนนี้อยู่ x -47
เฮ้ยเจอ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 
y 68
ใช่ไหม
แต่ว่า
ไอ้ตรงรูไฟอ่ะ
เออเหมือนเดิมเหมือนเดิมที่เดิมเลย
ไหนอ่ะ
นี
อ๋อ่นี่ไง
เธอมานี่เรา
ไป
เฮ้ยเจอเจอเจอ
ไปหาบ้านอยู่กันดีกว่า
ป่าป่าป่า
คุณมี
โอเคครับเดี๋ยวสำหรับ
นอนก่อนไหม
ของไหม
นอนก่อนไหม
คุณมีของอะไรไหม
นอนดิ
มีอาหารมีขนแกะ3 อันเนื้อ6 ชิ้น หนัง 4
มา
ไม่หมายถึงแบบไปเอาของมาแล้วเหรอหรือยังไง
ยังเลย เดินเดินหารูไม่เจอ
นอนก่อนเดี๋ยวว่ากันอีกที
อ่าโอเคโอเค ทำเตียงยังไง
เอาไว้นอนนอนนอน
นี่เขาครับแจ้งให้เธอแล้ว
ก็อยากทำเตียงสีชมพูเธอทำได้ปะ
ปึ๊บ นี่ นอนนอนนอน
ไม่ได้ดอกไม้ไม่มีอะดิ
อ่ะนอนเว้ยนอนเว้ย
นอน
โอ้ย ง่วงเหงาหาวนอนใช่ไหม
<laughs>
เช้าแล้วเว้ยขุดเตียงขุดเตียงขุดเตียง
เออเอาเตียงเก็บด้วยไอ้ฟุกเตียงกูอยู่กับมึง
<laughs> ดอกให้ล่ะ
เธอมาขุดเตียงไปด้วย
ป่าเว้ย
กด
มาครับโอเคครับท่านผู้ชมครับก็สำหรับ EP 2ครับก่อนที่เราจะจากกันเดี๋ยวเราเฮ้ย
เฮ้ยหลังหลังกันหน้ามึงไอ้ยี่จิ๊บ
ช็อต feel กูจัดเลย
ระวังระเบิดนะอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอุ้ย มีฐานมีฐานเว้ย
ช็อต feel กูอีกแล้วไอ้เหี้ยกูกำลังจะกด
เอ๊ะ อุ้ยสองตัวสองตัว
โอ้โห ไอ้เชี่ยมันพังตัวไอ้สัตว์เฮ้ยสาม
เยี่ยไม่อยู่แล้วโอ้ยเจ็บ
ไหนไหนอะ วันที่เท่าไหร่เองเนี่ย
สองมั้งใช่ไหม วันที่เท่าไหร่หรอวันที่3แล้วดิสามแล้วสามแล้ว
โอ้โห
สามแล้วสามแล้ว
ใช่ใช่
สามแล้วนะครับ เข้าสู่ที่สามแล้วนะครับผม
อุ้ยแมงมุม ข้างหน้า
location ของเราเนี่ย ผมมองว่าอยู่ติดน้ำน่าจะโอเคครับ แต่ว่าเรื่องของเรื่องคือมันมีซอมบี้น้ำด้วยไง
เฮ้ยไม่ต้องกลัว
ไอ้ฟุก skeleton เดินเป็น NPC เลยมึงดูดิ
ไหนอะ
เหี้ย
อย่างเนียนเลยเนี่ยมึงเนี่ย
เดินเป็น NPC เลย
เนียนกริปเลย เว้ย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 
ถ้างั้นเราสร้างตรงนี้เลยไหมอ่ะ
ได้นะได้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 
สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน
นี่ไงนี่ไงเราก็ขยับมาสร้างใน
โอเคครับทุกคน
ดินก่อนไหมเนี่ย
เราได้พื้นที่แล้วนะครับ
นี่เนี่ย
นี่ก็คือที่เราเฮ้ยหมา เชื่อกระดูกไม่มี
เอาโครงกระดูกนี่ โครงกระดูก
เขามีเขามี
นี่ไง
เอาไปให้หมาไปให้หมาเร็ว
นี่ไง เราก็สร้างตรง
เอาไว้เป็นองครักษ์
นี้ก็ได้นะเนี่ยตรงที่กูวางบล็อกไม้เนี่ย
ได้เหรอเฮ้ยหมูเต็มเลยว่ะ
ได้ดิเพราะอันพื้นดินไงเลี้ยงไหมเลี้ยงไหมเลี้ยงไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเราเลี้ยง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 
ใช่ใช่ข้าวหมูข้าวหมูข้าวหมู
ใช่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 
เลี้ยงเลี้ยงอยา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 เราต้องเลี้ยงเราต้องเลี้ยง
อยากได้เนื้อ เอาเบอร์รี่ก่อนนะเบอร์รี่
เอาเราบ้านรวม
นี่ครับทุกคนครับ
หรือบ้านแยกไปของเรา
ก็กูจะเอาบ้านแบบครอบต้นไม้ด้วยอ่ะเนี่ยสร้างครอบต้นไม้เลย
ได้ได้ งั้นเดี๋ยวกูจะสร้างบ้านแยกนะ เผื่อแบบ
โหเบอร์รี่มี 57อัน
เผื่อแบมด้วย เผื่อผู้เล่นคนที่สี่ของเรา
หาใครเนี่ย หาใครเนี่ย
ได้เลย
จะหลงทางเข้ามาในที่อย่างนี้ ผมกะว่าจะเปลี่ยนบ้านเราเนี่ยไปอยู่บนประมาณ ฝั่งนู้นนะครับผมเพราะว่าบ้านเพื่อนผมเนี่ยมันดูแบบหลังใหญ่เกินไงเพราะว่าถ้าเกิดสร้างใกล้กันเนี่ยเดี๋ยวมันจะแบบว่า มีการแข่งแย่งชิงพื้นที่กันนิดนึงนะครับผมเลยกะว่าจะทำการรื้อบ้านที่เป็นเรือของเราเนี่ยออกไปนะผมแล้วก็ไปหา ที่อยู่บริเวณรอบๆแถวนี้ผมเพื่อให้ผมเนี่ยได้มีพื้นที่ในการใช้สอยหรือทำฟาร์มทำนู่นทำนี่ด้วยนะผมเดี๋ยวผมขอทำการ รื้อเรือก่อนนะครับผม ผมก็ได้ทำการเคลียร์ของแล้วก็หาทรัพยากรในการสร้างบ้านของเราก็มี เพียงพอแล้วนะครับผม ก็มีไม้อยู่ประมาณ5ชุดนั่นเองแล้วก็มีพวกก้อนหินแล้วก็หินแกรนิต ต่างๆนะครับผมที่เราจะเอามาทำในการ สร้างบ้านในคลิปนี้ผม ทางนั้นก็เดี๋ยวไปดูไทม์แลปในการสร้างบ้านเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็เราเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปชมในบ้านนะว่าในบ้านเป็นยังไงนะครับผมดูดิทุกคนโอ้อันนี้จะเป็นเหมือนเป็นห้องนั่งเล่นแล้วก็เป็นห้องแบบว่า เป็นห้องครัวตรงนี้นะผมอันนี้เป็นเหมือนเป็น โต๊ะกินกาแฟนะผมริมหน้าต่างเนาะส่วนชั้น2จะเป็นชั้น ห้องนอนนะผมแล้วก็เป็นกล่องเก็บของเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นหน้าต่างที่สามารถเอาไว้มอง จากบนชั้น2ได้นะครับผมนี่ก็บ้านแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็ถือว่าค่อนข้างสวยเลยเนาะนี่ อุดก่อนแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอทำการย้ายเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ของต่างๆเข้าไปในบ้านก่อนนะครับผม โอเคทุกคนผมก็จะทำการย้ายข้าวของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมผมก็จะทำการ เพิ่มโซนปลูกผักเลี้ยงสัตว์ ตรงด้านซ้ายมือของบ้านนะครับผมนี่ โอเคบ้านก็เป็นประมาณนี้ผมเป็นบ้านแบบ แนวกลางป่านะครับผมนี่เดี๋ยวคอยดูในบ้านอีกทีนะครับผมนี่ เข้ามาก็จะเจอกับแบบว่าเป็นโซนเก็บของนะครับผมแล้วก็เป็นกล่องอาหารเนาะเดี๋ยวพวก ไอ้พวก ในครัวเนี่ยเดี๋ยวเราจะจัดกันใหม่นะครับผม นี่ ชั้น2เป็นที่นอนนะผมยังไม่ได้ย้ายอะไรมา เพิ่มเติมเลยนะครับผมตรงนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเป็น part หน้าแล้วกันนะที่เราจะทำการ ไป จัดของในบ้านแล้วก็ไปหาผลผลิตในการที่จะเอามาทำเสื้อเกราะทำอาวุธอุปกรณ์ต่างๆนะครับผม งั้นคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะผมใครที่ชอบก็อย่าลืมช่วยฝากที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ วันนี้ก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย